เจริญพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่าน ทักทายเสาร์วันที่ยี่สิบสาม มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบ แปด นี่ก็ซุ้มซ้ำกันต้นไม้ก็เขียวเนาะยามฝน จิตใจมันก็ เบิกบานอยู่เลย ธรรมชาติก็สวยกระตุ้น มีส่วนเป็นเนินวัดซื่อฮะละ ซื่อภายนอกก็มีส่วนกระตุ้นให้จิตใจเนี่ย เย็นได้ ต้นไม้เขียว เฮ็ด ให้จิตใจสดใสสดชื่นเห็นไหม ถ้าต้นไม้เหี่ยว ดอกไม้เหี่ยวนะคนก็เหี่ยวไปนำ มองมองแห้งแล้ง อันนี้ก็มันก็เฮ็ดให้จิตใจเป็นทุกข์ สื่อนี่ก็มีประโยชน์เห็นป่ะเออ แต่สาระสำคัญก็คือจิตใจนั่นละมัน มันหลงนะมันหลง หลงในสื่อครับก็เสียบนั่นละเสียบสื่อ ต้นไม้เขียวต้นไม้งามก็เฮ็ดให้เจ้าของรู้สึกดีก็ หลงเสียบไปหลงมีความสุข อันนี้คือธรรมดานะสัตว์โลกนี่ยังหลงเสพ แต่ว่าหมายถึงภาษาธรรมก็ ก็ต้องอาศัยสื่อ อาศัยการพิจารณาและอาศัยความที่จะให้ จิตใจได้ เจอกับความสุขสดชื่นคือว่าละเบิกบาน แต่ว่าอยู่สถานที่แห้งแล้งห่อเหี่ยวมันก็นั่นแหละ จิตมันก็บ่เยอะ มันบ่มีกำลังนะ สื่อมันไม่แต่ดึงลงนะ <laughs> สื่อต้นไม้เขียวแบบนี้ก็มันเออมันก็เหมาะ เออเหมาะในการภาวนาเป็นสถานที่สัปปายะสถานที่สบาย มีส่วนให้เฮาเนี่ยได้ภาวนาพิจารณา แต่คือมันก็คืออยู่ที่ความเห็นความเข้าใจในธรรมมาละ เพราะว่าสื่อทุกอย่างก็ เขาก็ไม่ได้แม้ว่าเป็น พิษเป็นภัย แต่สติปัญญาในการมองนั่นละมันเป็นพิษเป็นภัยเจ้าของ ก็คือความเห็นผิดนั่นแหละ เป็นตัว ตัวร้าย ตัวอื่นบ่แม่นตัวร้ายดอก สัตว์ร้าย ภูตผีปีศาจ ผู้อื่นนี่ ยังบ่ร้ายเท่าความเห็นผิดเจ้าของ ถ้าความเห็นผิดเจ้าของนี่แหละคือตัวร้ายที่สุด ร้ายโดยกิเลสตัณหาร้ายโดยความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละเห็นบ่มันร้ายได้ เออโผบ่ มัก โผไปมีชู้เมียไปมีชู้เห็นบอกความเห็นความผิดมันก็เลยเป็นตัวร้าย เออเป็นสัตว์เป็นตัวยักษ์นั่นแหละ <laughs> เป็นศัตรู เป็นคู่อาฆาตพยาบาทไปเห็นผิดว่า เอ่อ สิ่งที่พลัดพรากนี่เฮ็ดให้ทุกข์บ่ยอมให้พลัดพราก ต้องไปเอาคืน ผู้ใดเฮ็ดให้สิ่งที่เฮาฮัก เนี่ย เสียหายพลัดพรากไปมิได้ ผู้นั้นต้องตาย คือคล้ายๆหนังจีนนั่นแหละนะ แค้นนี้ต้องชำระ เพื่อเฮ็ดให้หมาเฮาตาย เพื่อเฮ็ดให้คนฮักเฮาตาย หัวหนังไทยก็ได้ ต้องคืน ว่า มิยอม อันนี้สื่อกระตุ้นให้ยึด เห็นปะ สื่อกระตุ้นให้หลง สื่อของกิเลสตัณหาเนี่ย มันเป็น เฮาก็ เรียนรู้กันมาเนี่ยนี่เยอะแล้ว ทุกภพทุกชาติ มีฮักมีซัง ก็คือยึดในฮัก ยึดในซัง ยึดในความอาฆาตพยาบาทกัน เนี่ยบ่มีสื่อธรรมะที่จะมาสอนให้เราเข้าใจว่ามันมีพลัดพราก ก็มีได้มีเสีย มีสมหวัง มีผิดหวัง เป็นธรรมดา สัตว์โลกเกิดมาก็ต้อง สุขแน่กับอันนั้น ทุกข์แน่กับอันนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อ มันก็บ่ได้อยู่กับเราตลอดไป สุดท้ายก็ต้องสูญเสีย ทุกสิ่งทุกอย่าง ความรู้สึกสุขเนี่ยมันก็คือเกิดขึ้นจากการปรุงแต่งของสังขาร ที่เห็นผิด แม้แต่ความเห็นทุกข์คือกัน คือหลงในสุขหลงในทุกข์ก็คือความเห็นผิดนั่นแหละ สรุปกัน ความหมายในคำสอนพระพุทธเจ้าสัมมาทิฏฐิปัญญาก็คือการมองเห็นตามความเป็นจริง ก็คือสุขก็เป็นธรรมชาติธรรมดาที่บ่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะคือสังขาร ทุกข์คือกัน ก็คือสังขารที่เป็นทุกข์บ่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะมัน ยึดถือยึดมั่นบ่ได้ เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามธรรมดา ผ่านมาผ่านไป อันนี้คือ สื่อธรรมะอธิบาย เห็นบ่ คือเราเห็นต้นไม้ที่มันเขียวขจีจักหน่อยมันก็ยังละแห้งแล้งแม่นบ่ แต่ว่ามันอยู่ มันไปได้ระยะหนึ่งตามเหตุตามปัจจัย พอฝนตกดีมันก็เขียวไปเรื่อยๆเห็นบ่ น้ำก็ไหลนะ ถ้าฝนหยุดมันก็เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยว จิตใจคนบ่มีธรรมะก็ นั่นแหละมันก็บ่ชุ่มเย็นด้วยธรรม บ่มีมุมมองที่ถูกต้องมันก็ เครียด วุ่นวายเห็นบ่นั่นแหละเพิ่นว่าจิตวุ่นวุ่นวายจิตไม่ว่าง มันก็เฮ็ดให้เจ้าของบ่สงบ นั่นแหละว่าจิตบ่สงบมันจิตมัน มันต้องมีเหลืองแหละมันจึงบ่สงบนะ เพราะมันธรรมชาติกิเลสมันต้องมีตัวเสพ มันต้องมีตัวตนมันต้องมีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรส อยู่ซื่อมีได้นะสิให้เฉย แบบบ่ปรุงแต่งหยังบ่ได้ จริงๆธรรมชาติเขาก็ปรุงแต่งเขาหั่นละแต่ว่าการเข้ามาระงับสังขารก็คือเข้าใจสังขารรู้จักความคิดรู้ทันความคิด อะไรที่คิดดี ที่จะไปก่อประโยชน์คือการหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์ เป็น ประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นก็คิดไปเฮ็ดไปนะ แต่บ่หลงในความคิดอันนี้เขาเอิ้นว่าเข้าใจในสังขารเข้าใจใน นะสิ่งที่ต้องเฮ็ดหน้าที่ ธาตุขันธ์ต้องหล่อเลี้ยง ต้องกินเนี่ยมีกินมันก็เป็นทุกข์ ต้องนอนต้องพักผ่อน และร่างกายของคนก็คือเดียวหมด ก็คือต้องกินคือกัน ต้องนอนพักผ่อน ต้องมีอาหารต้องมีที่อยู่อาศัย ต้องมีเครื่องนุ่งห่มปกปิด ต้องหาหม่องอยู่สบายสบายอันนี้ในนี้แหละ เออมองได้สบายมีต้นไม้ลมเย็นมีพัดลมก็สบาย เออแต่อย่าหลงนี่เห็นบ่นี่แต่อย่าหลงมันสำคัญอยู่อย่าหลงไอ้เนี่ยตรงนี้แหละ เออถ้าบ่ศึกษาธรรมะก็หลงกันในนี้แหละหลงแน่นอน เป็นเศรษฐีก็แห้งหลงเห็นบ่แห้งสุขสบายแห้งหลง อืม มีหลงไม่ได้แล้วมันบ่มีปัญญาที่จะมาพิจารณาเจริญสติ เห็นรูปเห็นนามตามความเป็นจริง อาศัย เอ่อรูปเสียงกลิ่นรสในโลกนี้ชั่วคราว ในยุคสมัยก่อนรูปเสียงกลิ่นรสบ่หลายมันออกก็หมายถึงวัตถุเทคโนโลยีนั่นล่ะมันบอกมีหลากหลายคือคู่มือนี้ ตู้เย็นพัดลมก็บ่มี แต่ก่อน เวลาหนาวก็หนาว บ่มันมีฮอดเครื่องทำน้ำอุ่นเห็นบ่คู่มือมีหมด มีอยู่แต่ก่อนเครื่องทำน้ำอุ่นก็ต้มน้ำอันนี้เนาะต้ม ต้มน้ำอาบ เออพัดลมมาแล้วมันบ่มีมีก็เอาเอามือมือพัด สาน สานพัดลมนั่นละสานเขาเรียกว่าพัดลมละพัดให้ลูกให้หลานกลางค่ำกลางคืนโอ้ยนอนเหงื่อแตะ ทุกข์เห็นปะ ความเดือดความทรมานความ นะ บ่มีเครื่องอำนวยความสะดวกเห็นบ่ในยุคสมัย นะอันนั้นมันคือเหตุปัจจัยของความ ของกรรมคือกันได้เกิดมาในยุคนั้นมันก็ต้องเออเนี่ยบ่มี สิ่งอำนวยความสะดวก บ่เคยทำบุญมามันก็เครื่องซอยให้เจ้าของนี่เป็นสุขมันก็เลยน้อยน้อย เออมันก็เลยทุกข์หลาย แต่ก็บ่ได้ทุกข์หลายดอก นะเพราะว่าถ้ามีธรรมะเนี่ยคนก็สิบ่ดิ้นรนหลายคือว่าแล้วบ่มีซื้อหลายก็บ่ได้ดิ้นรนหลายบ่มีซื้อกามหลายก็ เขาก็สิมีอาหารกินก็บ่หลายแม่นบ่ หาปลามาตัวเดียวก็กินได้หมด ครัวเรือน เก็บผัก แกงเห็ดแกงหน่อไม้ มันบ่ได้มีหลายอย่างเห็นบ่กับของกับข้าวกับน้ำ คือมื้อนี้เบิ่งโด้ว่าแม่นบ่แม้แต่วัดมาเฮ็ด กับข้าวอันนั้นก็หลายอยู่ก็ยังบ่พอยังขาดอันนั้น ขาดอันนี้ เออต้องมีต้องมีว่า <laughs> มันมีได้ได้บ่มีว่ามันต้องให้ครบ มันน้อยว่าขนาดว่ากิน เออแค่นี้ก็ยังสิมีเหมือนอยู่ก็ยังสิหาเพิ่มเห็นบ่มันบ่พอเห็นบ่กิเลสนะ แต่เกี่ยวอย่างเดียวก็กินพอแล้วอิ่มแล้ว ต้องคิดหลายกิน เห็นบ่ ไปใส่กันย่างไปสบายที่จักรยานทีบจักรยานไป รถลา มันก็มือนี่โอ้ยสิให้ย่างไปซื้อของแล้ว เมื่อยล่ะ ต้องนั่งรถ ต้องขี่รถก็ต้องขี่หารถงามๆขี่อีก นี่บอกดูมือนี่มันสุขสบายมันก็เลยหลงเพลิดเพลิน การทำให้ทำหน้าก็สบาย เออ แต่ว่าทุกข์คือเก่าฮะละจิตใจคน เพราะธรรมชาติกิเลสตัณหาก็ตัวเดียวกันแหละบอกว่ายุคใดสมัยใด แค่วัตถุมันหลายขึ้น วันนี้ซื้อกามันหลายขึ้นนั่นแหละตัววัตถุนะ วัตถุนิยมนิยมในวัตถุ เออก็เลยคิดว่าได้วัตถุนี้มาแล้วก็เฮ็ดให้เขามีความสุขก็เลยนิยมในวัตถุ เออได้รถงามได้เฮือนงาม แท้จริงแล้วมันเป็นความเห็นผิดเป็นความหลง มันเกินตัวเจ้าของ เห็นบ่เกินกำลังมันก็เป็นทุกข์ เห็นบ่ คือเกินกำลังก็คือว่าเจ้าของแบะมีได้หั่นนะห้าสิบโลน้ำหนักกระสอบแบะไม่ได้ก็ยังสิแบะอ่ามันก็เกินเกินกำลังเจ้าของก็ทุกข์ก็หนักแหละ แบะไปแบะขันธ์ห้านี่แหละ <laughs> มันเป็นทุกข์ ขันธ์ห้าแล้วก็ไปแบะลูก แบะหลานแบะผัวแบะเมียแบะอันนั้นแบะอันนี้ไปยึดนะไปยึดว่าของกูของกู มันยึดขันธ์ห้าเจ้าของก็ทุกข์ว่าแห้งแล้วไปยึดอันอื่นอีกแห้งทุกข์หลาย อืม เธอมากินข้าว เมื่อยคือกันเมื่อวานยำเข้าไปพิจารณานะฉันเข้าไปเออมันคือเมื่อยวะ ยำยับยับยับไปเลยขี้คานยำเข้าเออ <laughs> มันบ่มีกำลังกินข้าวแล้วตัวนี่ นี่บ่ชีวิตมันละพิจารณาไปหมดแล้ว แค่บ่มีหนแห้งยำเข้าบ่มีหนแห้งยาง จืนขึ้นก็สิสิเป็นลมเหมือนเนี่ย สังขารเสื่อมไปชีวิตคน พิจารณาเฮาที่พิจารณาเขา บ่บ่ได้ต่างกันทุกคนก็มีความทุกข์ในกาย ทุกข์ในใจด้วยกิเลสตัณหาคือกันหมด นะสิ่งสำคัญเฮามีอีหยังค่อย เป็นที่พึ่งในใจได้บ่นอกจากธรรมะแม่นบ่ อย่างว่าธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอย่างดีเลิศ เฮาได้หูธรรมะแล้วก็เฮาก็โอ้พิจารณาให้มันเป็นธรรมไปหมดทุกอย่าง โลกนี้บ่มีเพื่อมีความสุขแท้จริงดอก มีแต่คนทุกข์เต็มอยู่ในโลก คนที่มีความสุขที่สุดในโลกก็คือพระอรหันต์เท่านั้นละ นะเช่นใดเฮาจึงสิเป็นผู้มีความสุขที่สุดในโลกบ่ต้องมาเกิด ก็มุ่งไปตรงนั้นต่อ นี่เขามีเงินมีทองเขาสวยเขาหล่อ คิดไปทางกิเลสนั่นแหละอยู่รวยคือเขาอยู่สวยคือเขาหล่อคือเขาอยู่หนังรถเบนซ์คือเขา พระพุทธเจ้าเพิ่นทิ่มหมดละของที่ซุมเจ้าถามตามหา ก็ตามหาในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตามแต่ว่าตามหาคือความสงบของจิตใจออกโบสแสวงความพ้นทุกข์ของ เอ่อจิตที่มันหลงเนี่ย กิเลสตัณหานั้นพายากพาเกิดพามีพาเอาหันเอานี่อยู่บ่มีที่สิ้นสุด อืม เอาพันเอาแนวที่พระพุทธเจ้าทิม เป็นบ่ การออกบวชกันมาศึกษาธรรม ก็หาเนี่ยสิ่งที่เพิ่นแสวงหาแหละยังไม่มาหาอยู่สบายหากุฏิอยู่สบายหาเนี่ยกินแซ่บๆมันก็มีแม่นล่ะ หาธรรมะนะ ก็คือศึกษาว่าเออมีแล้วก็หลงบ่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรส นี่แหละหาจิตหาใจเจ้าของนี่แหละที่มันหลง ธรรมะก็เพื่อทำลายกิเลสตัณหาปัญญามุมมอง ตัวนี้แหละตัวยับยั้งที่สิไปหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรส สิบ่ได้สร้างตัวตนขึ้นมา ฮักมาสร้างผู้ใด มีอย่างก็ มีมีสิ่งนั้นล่ะใช้ไปด้วยบ่ยึด มันก็บ่ทุกข์แหละ นี่แหละธรรมะมันมีได้หลายอย่าง นักก็ว่าง บางที ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่าง่ายๆพระพุทธเจ้าสอนอีหยัง บ่ได้สอนหลายอีหยังมันหนักก็ว่างลงตัว นี่ก็คือหมายถึงว่าไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น หนักอกหนักใจ เนี่ยว่างลงแต่ที่เนี่ยมันว่างบ่เป็นมันบ่ฮู้จักว่าง จักว่างแนวใด มันยึดจักยึดก็บ่ฮู้จักยึดอีก บ่ฮู้จักเจริญสติ การบ่เข้าไปหาเรื่องนั่นแหละก็คือการว่างแล้ว การมองอย่างเห็นสักแต่ว่าเห็นนั่นแหละก็คือการว่างแล้ว นี่แหละคือการปฏิบัติธรรมคือการเห็นธรรมชาติของจิตทีนี้มันบ่ฮู้จักว่างมันมีอย่างมันก็ ยึดไปหมดเห็นบ่ ยึดหมายึดแมวยึดต้นไม้นะ ยึดนกยึดกาสิ่งสมมติทั้งหลายเป็น สิ่งที่เราหลงทั้งหมดเพราะบ่มีปัญญาที่จะ ที่สิว่างนะ ทั้งที่ธรรมชาติเขาก็ไม่ได้ว่าให้ยึดดอกแต่ใจมันโง่มันก็เลยยึด นี่เป็นอย่างว่าปฏิบัติธรรมนะมันไม่ได้ยากก็คือบ่บ่ต้องปฏิบัติก็หมายถึงไปเห็นอย่างสิ่งปรากฏอย่างก็ก็บ่ต้องเฮ็ดอย่างอะนะ เออ ก็บ่ต้องเข้าไปมีเรื่องกับสิ่งปรากฏนั่นแหละคือการว่างแล้ว มีแม้ว่าบังคับให้ว่างได้ เออ จริงๆคือการบ่หาเรื่องก็คือเข้าใจในธรรมชาติที่มันเป็นมันก็บ่บ่เข้าไปยึดเนาะ เข้าใจว่าไฟมันร้อนก็บ่จับ งูเห็นงูมันมีพิษก็บ่เข้าไปใกล้มัน ลบ ขี่รถไปมันเป็นหลุมชะลอ นั่นก็ฮู้ ลบเลียก แม่นมีแต่ถังถังไปมีมันมีอย่างนั้นแล้วมันก็ เออเกิดทุกข์เกิด อันตราย บ่ฮู้อีหยังผิดอีหยังถูกบ่ฮู้เหตุ ฮู้เหตุอีหยังเป็นทุกข์กันอย่าไป ยึดอย่าไป สนใจแหละแม่นบ่ฮู้จักแหละ อุปทานขันธ์คือคือพิษร้าย เอองูร้ายคือกันนั่นแหละตัวอุปทานขันธ์มันค่อยชกคืนเฮาตลอดนั่นแหละ ยึดมั่นถือมั่นมันก็เฮ็ดให้กัดกร่อนจิตใจเฮาเป็นทุกข์ คนทั้งหลายต้านตั้งเป็นพิษเป็นภัยต่อกัน เพราะแต่ละคนมันมีกิเลส ที่ว่าพิษนะมันคือตัวเจ้าของนั่นแหละสร้างพิษสะสมพิษพิษรักนะ <laughs> พิษรักที่มันฝังใจ พิษรักพิษแขนนั่นแหละมันสร้างตัวตนขึ้นมามันมีกิเลส ไม่ได้แม้นผู้อื่นเฮ็ดให้เจ้าของ ทุกข์ หรือผู้นั้นเป็นพิษร้าย งูมันเป็นพิษร้ายนี่แม่นดอก จริงๆเจ้าของนี่แหละ งูมันคือธรรมชาติที่มันตามกรรมเขาเขาก็ต้องมีแนวป้องกัน เป็นเหตุปัจจัยของเขาต้องมีพิษ เขาก็ไม่ได้ทำร้ายทำร้ายใครดอก เขาก็มีความเป็นตัวกู มันไปเหยียบห่างเขามาเอออันนั้นเขาก็ ย่านตายคือกันนั่นแหละสัตว์โลกเป็นว่า เนี่ยชีวิตมันบ่มีภัยเป็นศัตรูภัยดอกในโลก เพียงแต่มันมาหลงกันเลยมาทำร้ายทำลายกันเองในโลกนี้ฆ่ากัน สงครามฆ่ากัน ยื้อแย่งแข่งขันกัน ผัวก็ฆ่าเมียเมียฆ่าผัว ผู้เมื่อเนี่ยลูกฆ่าแม่แม่ฆ่าลูก ครอบครัวสังคม ในครอบครัวก็กลายเป็นสงครามในครอบครัวสงครามหมู่บ้าน ตามองกันมีแต่ความ ระแวดระวังบ่มีความบริสุทธิ์ใจกันมันเพ้อ มองเพ้อก็ได้ โนดมีแต่ความทุกข์ พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าเพิ่นเบื่อหน่าย กับสายตาของกิเลสตัณหามองมาแต่ละคนบ่ออกไม่ออก มองพระมองจี้มองวัดมองว่า มีแต่สายตา เป็นแนวนั้นมีเป็นแนวนี้มีแต่ตายหาเรื่องนั่นละ โอ้ยมันมีจักมองด้วยจิตวางเลยนะบ่มองด้วยธรรมะ บ่มองด้วยศรัทธาบ่มองด้วยบุญกุศลอย่างน้อยกันเนาะ เนี่ยสิมองหยังด้วยจิตวางมองแม่บุญกุศลก็ยังบ่พากันมอง เห็นพระก็เออแทนที่ละเออทำบุญหน้าก็น่าบ่ น่าจังได้เห็นพระ มองให้เกิดบุญกุศลมองบ่เปลี่ยนเห็นปะ มองกับให้โทษก็มีสั่งพระก็มี เนี่ยเห็นบ่มุมมองจังหวัดสำคัญธรรมะทิฏฐิสำคัญ อันนี้แหละตัวกำหนด บุญกำหนดกรรมเวียนให้เจ้าของก็ได้มองมีเปลี่ยนนี่แหละ ก็เป็นกรรมเหมือนกันได้ มโนกรรม หรือว่าสร้างนิสัยให้จิตใจเนี่ยเออเป็นบุญ บุญมันเกิดที่ใจ นั่นแหละมันค่อยสะสมนิสัยเจ้าของ ซอยเหลือแบ่งปันกันไปเมตตากันไปใจเมตมีเมตตากัน ว่าจาก็เว้าแต่แนวดีๆเว้าดูถูกดูหมิ่นกัน เขานินทา เหยียดหยามกันคนมันบ่มีต่ำมีสูงดอก มันมาด้วยเหตุปัจจัยแต่ละคนขอทานกษัตริย์มันบ่ได้ต่างกันดอก ชาติใดชาติหนึ่งเจ้าก็เป็นขอทานคือกันกษัตริย์ก็ ขอทานก็เป็นเศรษฐีได้คือกันนั่นล่ะ หมามันก็เป็นเทวดาได้คือกัน เป็นดูถูกกันบ่ได้สัตว์โลกมันมีการเวียนว่ายตายเกิดในนี้ นั้นธรรมะพุทธเจ้าไม่แม้นแบ่งชนแบ่งชั้นวรรณะ สัตว์โลกทั้งหลายมีความทุกข์มา เข้ามาศึกษาธรรมแล้วก็ให้เมตตากันเห็นบ่สงเคราะห์กัน ศึกษาคำสอนเพิ่นแหละสิได้พ้นทุกข์กัน นี่แม้นมาเข้ามาศึกษามาอยู่วัดแล้วก็ เบิ่งจ้องนั้นเฮ็ดเถอะเฮ็ดผิด ศึกษาธรรมะข้อวัดปฏิบัติพระในศีลวินัยฮะ ผู้มือนี่ก็ยังว่าอยู่มันมีสื่อให้เฮาได้ แพร่หลายในโทรศัพท์นะให้ใช้แล้วก็ให้เกิดประโยชน์ บางวัดเพิ่นก็บอกให้ใช้โทรศัพท์ เอาบวชมาใหม่ๆใช้เบิ่งแต่หนังสือฮะแล้วเฮาก็ได้ เสาะเบิ่งในตัวหลายหนังสือก็แต่ว่าก็ได้ อ่านเข้าใจแน่ไม่เข้าใจแน่ละ นะอ่านไปเฮ็ดไปท่องไปมนต์ก็ ให้มัน เป็นนิสัยนะเออ บ่ได้ มีกิจนิมนต์หยังก็เออก็สวดไปนั่นแหละ แม้ว่าบ่มีกิจนิมนต์บ่สวดดอกก็มีแม่แหละสวดไปแม่ชีแม่ป่าหัดสวดนี่มันเป็นนิสัยเจ้าของ ฝึกฝนไปแหละเปิดฟังเห็นบ่คู่มือมันมี เอ่อ YouTube คือคู่หั่นล่ะเห็นบ่คู่ในโทรศัพท์ สอนได้หมดแหละ นี่แหละสื่อคู่มือก็มีประโยชน์ มีคุณค่าใช้ให้มันเกิดปัญญาก็ได้ใช้ให้มันเกิดกิเลสตัณหาก็ได้คือกันแหละ เดี๋ยวก็อยู่ที่มุมมองเฮาหั่นล่ะว่า มันก็มาเน้นย้ำให้รู้จักใช้ สื่อต่างๆให้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะเอามาดับทุกข์ ครูบาอาจารย์มันก็เน้นตรงนี้แหละ สัมมาทิฏฐิ ใช้ผ้าเหลืองเพื่อดับทุกข์ ใช้ผ้าขาวเพื่อดับทุกข์ วัดวาศาสนาเข้ามาอยู่ เพื่อละกิเลสตัณหา เบื้องจิตเบื้องใจเจ้าของ นี่แหละคือสิ่งที่ถูกต้อง เอาธรรมะฟังซ้ำนี้แหละ สาธุ